ปัญหาชายแดนปัญหาความมั่นคงเนี่ย มันแก้โดยกองทัพไม่ได้ มันต้องแก้ควบคู่ไปกับเรื่องของการทูตนะครับนโยบายการต่างประเทศแล้วก็การสร้างความเข้าใจที่ดี สิ่งที่เรากังวลนิดหน่อยก็คือว่าทิศทางของรัฐบาลขณะนี้เนี่ย มันจะขาดความชัดเจนเนื่องจากเอาเรื่องของข้อตกลงเนี่ยไปผูกกับการทำประชามติ นะครับเรายังอยากเห็นการ ทำงานในเชิงรุก นะครับ หลายท่านคงจำได้ วันที่ มีภาพผมไปรับประทานอาหารกับท่านนายก ผมว่าท่านคงไม่ว่าอะไรนะครับผมก็เล่าได้ว่าวันนั้นเนี่ยผมก็ฝากไว้ ว่าหนึ่งเนี่ย ระมัดระวังนะ กัมพูชาเนี่ยใช้ทุกเวทีระหว่างประเทศ เราอย่าตั้งรับอย่างเดียว เราต้องทำเชิงรุกมากขึ้น นะครับ ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ากัมพูชามีรูปแบบในการรุกในทางการต่างประเทศมาก ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ ท่านก็ไป แก้ไขในช่วงการประชุมสหประชาชาติได้ดีแต่เราต้องรุกบ้างครับ และการรุกเนี่ยมันจะทำให้กองทัพทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับถ้าตั้งรับอย่างเดียวเนี่ยกองทัพก็จะติดเงื่อนไข นะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดทางการต่างประเทศเข้ามากดดันแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับก็ ก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้กับท่านนายกไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะ เดินหน้าในการทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาทำเรื่องของการทูตเชิงรุก เราตั้งรับมานานด้วยเหตุว่าเป็นรัฐบาลรัฐประหารบ้างนะครับอยากจะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์บ้างแต่จริงๆดีที่สุดคือการทำงานเชิงรุก เพราะสถานะของประเทศไทยเนี่ยความจริงในสายตาของ ประชาคมโลกเนี่ย เราสามารถที่จะมีบทบาทได้มากกว่าที่เป็นอยู่ครับ